บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ อัทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทโหสีอยังโขภควาสกเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปรีคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรนังคตาเส นะเตคมิสันติอาปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัง มนสิกโลทะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุง ภควาเอตทโวจะสิโลกะมนุกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิเลคับคิริคับพลังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภยโยปัญญสเตยัต ภยโยปัญจสเตยัตวาวเนกาปิระวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาภูตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิ อนุปุพโสสัตตสหัสสาวะยะขะภูมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังฉะสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสา ยะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนังพริโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโค ทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัททัลละมานาอัถังสุวเนกาปิละวัฏเว เต เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสฏโฐจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโลราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกา กัมพะลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนางเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายาสาเต วนมัจฉปัตตาจิตลาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสาวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสักโกปะคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะอริตกาจะ โลชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวรุณาสห ธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะลุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคา อาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตคายหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหารัคชา มิสกาจายสัสสิโนฐานยังอาคาปัชุโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนคสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจาอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัถาคูปะละนิมมิตาทเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัตเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะ อาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมะขีรังโอคตินะมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะธัมมะโลกานังมหาธัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเต สินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอถะคันนหะถะพันธะถะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตตโคจินังอิติตัถะมหาเสโนกันนหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโคตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกะลุง สุตวาพุทธสสาสนังวีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคละมุตตมังปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคละมุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคละมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสะสังคโหอนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคละมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโหอนะวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคละมุตตมังอาลติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคละมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคละมุตตมังขันติจะโสวะจัสตา สมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคละมุตตมังตโปจะธัมมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคละมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตัง ยัสนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคละมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคละมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัตคา สักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเศรษโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุ ทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตะจิตตายะติเกภวัสมิงเตขีนปิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีลายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตะทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญตะจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะ มาโลสหพมุนา ชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมา อนุสสะเวนะมาปลัมมะปลายมาอิติกิลายมาปิตะกะสัมปทา เนนะมาตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอากาละปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาภัพพะรูปะกายมาสมโนโนคลุ ยะธาตุเมเหอัตตนาวะ ชาเนยยาถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวินยูคลหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะ ทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาถะยะธาตุมเห อัตตนาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ